สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D. ครับ วันนี้ พา เพื่อนๆมาดู สวน ผัก กับทุเรียนนะครับของน้องสาวนะครับ ซึ่ง ขยันแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้งดงามมากครับผม นะฮะ นี่ก็คือ กิ่งตอนของมะนาวแป้นพิจิตรครับที่ตอนมาจากต้นของผมนะครับ ตอนมาก็มาลงชำไว้ งดงามแตกยอดดีมาก ลงชำในกระถางแล้วก็มีปลูกลงดินแล้วบ้างครับ ดู ทุเรียนครับ หมอนทอง แตกยอดไปชุดหนึ่งแล้วครับกำลังจะรออีกหนึ่งชุดครับผม สุดยอดครับผม นะฮะ หมอนทองต้นละ180 บาท สูงประมาณ2 ฟุตนะครับผม มีมะละกอเป็นพี่เลี้ยงนะครับ อันนี้ สมุนไพร จำชื่อไม่ได้ครับ ดู ไร่วังพยอมเพิ่ง ลงคลิปไปหยกๆว่า มีว่านชนิดนี้ จำไม่ได้ครับนี่พ่อปลูกไว้ให้ตั้งนานแล้วครับผม ชื่ออะไรนะ คุณไร่วังพยอมตอบด้วยครับผม นะฮะ สวยงาม นะ ต้นหอม ดู อ้าว พริกจะไม่มีลูกเป็นมะนาวไม่ใช่ มะนาวในเข่งพริกครับผม ปลูกมะนาว แป้นพิจิตรนะครับที่ตอนมาจาก ที่บ้านนะครับแล้วก็ลงเข่งไว้ แล้วก็ปลูกพริกนะครับ ปรากฏว่ามะนาว มีลูกแล้วนะครับ พริกกำลังจะแตกยอดสวย แตกยอดสวยกำลังมีเม็ดแล้วนะครับมีดอกแล้ว นะครับ นี่เลยครับ บทมันจะขึ้นครับดูมะละกอฮะ อันนี้คือ มะนาวนะครับลงเข่งไว้ นะครับดูฮะ มะนาวก็งาม ปรากฏว่า มะละกอดูครับ ขึ้นข้างเข่งครับโผล่ด้านข้างเข่ง ดูฮะ เราจะเอาไว้ยังไงเนี่ย ดูครับ ปลูกอะไรก็ขึ้นครับคนนี้ สุดยอด สุดยอดเลยดูฮะ มะละกอ ฮอลแลนด์ ดูฮะ ขึ้นข้างเข่ง จะย้ายก็คงไม่ได้แล้ว คงเอาไว้เงี้ยเอาไว้ดูครับเป็น ไว้ดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ยืนคุมเชิงอยู่นู่นครับ นี่เลยครับ นี่สุดยอดเลยครับมือเบามาก นะครับ กิ่งชำ มะนาวครับผม ตัด ยอดมะนาวมาชำใส่ถุงเฉยๆเลยครับไม่ได้ควบแน่นอะไรเลยนะครับ ตัดมาชำเฉยๆเนี่ย ไม่ได้ควบแน่นไม่ได้แรงสิ้นเสียบขึ้นครับดูงามมากเลย โอ้โหไม่น่าเชื่อ ว่า มือเบาจริง มะละกอก็ขึ้นดีดูครับ สุดยอดเลย อันนี้ ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งบ้านบ้านนะครับปลูกแบบนี้จะหอมมาก หอมกว่าผักชีฝรั่งตลาดนะครับ ดูฮะ แค่ขยับเนี่ยขยับอย่างเงี้ย กลิ่นก็หอมแล้วครับ ที่ตลาดมาไม่มีกลิ่นครับผมไม่มีกลิ่นหอมเลยนี่หอมครับเอาไปใส่ต้มยำใส่ลาบสุดยอด ดูมะละกอฮอลแลนด์ ปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยง ทุเรียน ไม่น่าเชื่อว่าจะเสียบ แค่เสียบเนี่ยฮะ ไม่ได้แบบควบแน่นอะไรเลยครับเสียบ เสียบไว้เนี่ยฮะ ขึ้นนะฮะดูฮะ สุดยอดเลย มือนิ่มมากครับผม ปลูกผักงามหมดครับต้นคนน้องสาว ปลูกผักงามหมดเลย สุดยอดเลยครับ โอเคครับผม พาชมแค่นี้แหละครับผม มาอวด ตั้งใจจะมาอวดนี่แหละครับผมว่ามะนาวตัดมาเสียบไว้เนี่ยฮะ ขึ้น และงามด้วยแล้วขึ้นทุกต้นด้วยดูฮะ ขึ้นทุกถุงเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 8ถุงเสียไป8ถุงนะฮะ ขึ้นทุกถุงเลยไม่มีตายเลยแล้วงามด้วยดูแตกยอดพุ่งเลย สุดยอด แถมนี้ยังมีดอก มีลูกให้เห็นอีกด้วย ฮะโอ้โห โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปใหม่ๆ พืชผักสวนครัว ไม้ชมกันครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ My Chuang D.D. นะครับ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 